สมศักดิ์แต้มขบีหัวใจเต้นตึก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 ในเกมเล่นดีส่วนมากจะยิงไม่เข้า สมศักดิ์ถอยประมาณห้าเก้า วิ่งไปทางขวานะครับสมศักดิ์นี่ดูที่ขาปั้นนะครับแทนที่จะลงหำไปลงขาเลยสมศักดิ์เสียเยอะ สมศักดิ์เอ้ย ผมบอกแล้วเล่นดีในเกมมันเป็นอย่างนี้แหละสมศักดิ์แต้มคัมภีร์ ถ้าลงเลยผมได้เป็นเมียเป็นกระคู่แล้ว เอาครับสมศักดิ์ไม่ต้องเสียใจเรายังมีเมียกับลูกอยู่ ต่อไปเป็นเจ้าตั๊กนี่ เจ้าตั๊กนะครับเล่นดีเหมือนกันครับคนนี้ครับเจ้าตั๊กถอยมาเก้าครึ่งเจ้าตั๊กดวลกับเจ้าบูเจ้าตั๊ก ลูกนี้นิ่มๆเสีย โอ้เอาละครับ MAXZA ขึ้นนำอีกครั้ง เอาจะลูกนี่ยิงคนเดียวสามลูกแฮตทริกเตะเสร็จแล้วคุณต้องได้ลูกบอลกลับนะครับแต่คุณต้องเอามาห้าลูกนะวันพรุ่งนี้ ผมเตะฟุตบอลที่ผมตกรอบเพราะว่าบอลคุณไม่ดี เจ้าลูนิคอนสอน จาก เมืองเลยซิตี้สู่ท่ากระโตซิตี้เจ้าลุนเสียไม่เสียลูกนี้ เอาละครับ เจ้าลุน เดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้น้อง เจ้านี่นะครับโอ้ เจ้านี่วันนี้ จิตใจจะได้ไหม หัวใจเต้นนั่นเองตึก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 นั่นเอง รู้สึกว่าประตูมันจะแคบใช่ไหมเองแต่คุณผู้รู้สึกว่าประตูมันจะใหญ่ เจ้าเองยิงนี่ เด็ดขาดมากครับโอ้พระเยซูได้บาปให้ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับเจ้านี่มันยิง เสยตาข่ายขึ้นไปเลย นี่
ว่าลูกนี้แหละเรียบร้อยแล้วลูกนี้
เจ้าเบิร์ดนะครับตอนแรกแม่ว่าจะตั้งชื่อนกให้มันซ้ำกันกับคนที่บ้านเลยตั้งชื่อว่าเบิร์ด เจ้าเบิร์ดจาก กรุงเก่า ตัวเล็กใจใหญ่ใจยาวด้วยเจ้าเบิร์ด แต่ว่าลูกนี้ นิ่มๆไปไง สุดยอดสุดยอดเจ้าเบิร์ดตัวเล็กใจยาว นี่เจ้าดาบนะเจ้าดาบเลย เจ้าดาบครับถ้าจะมีนักฟุตบอลติดทีมชาติไทยก็จะเป็นตัวนี้แหละถ้าพี่พี่เขาไม่พาไปก่อน ทางอำเภอท่ากระโจได้เล่นบอลลีกคนจะเบียร์เป็นคนนี้นะครับนี่ดูสิบสี่จับตาดูนะครับดีนะที่มีสปอตไลท์เห็นสีอยู่ เจ้าดับ แบ็กซ้ายเทศบาลท่ากระโจ เล่นดีนะครับนี่สุดยอดวันนี้มีโอกาสได้เข้าเหมือนกันว่าเล่นดี เอาละครับ MAXZA ขึ้นนำอีกครั้ง ยิงสี่สามคนครับเข้าสาม เป็นคุณบู้ คุณบู้นะครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่วิไลพละปีสุดท้ายแล้วครูห้าปี เจ้าบู้ ลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของแม่รัฐเจ้าบู้ยิงโอ้ เด็ดขาดมากครับโอ้ สม เจ้าวินัยคองยุทธ วินัยคองยุทธถ้ายิงเข้าชนะนะครับลูกนี้วินัยคองยุทธ ผมจะบอกให้เลยนะคุณบู้วินัยยิงบอลไม่แรงนะครับ จับทางให้ดีวินัยจะเป็นคนที่ยิงบอลไม่แรงเพราะว่าผมปั้นมากับมือช่วงนี้ขายให้ช่างต้นแล้ว เจ้าวินัย
เรียบร้อย
ยิงแรงวันนี้ยิงแรงเหมือน อ้าวยังไม่ชนะนะครับเป็นคนที่
เขาก็แพ้ชนะพวกเขาแพ้
ทีมเทศบาลท่าตูเดิน เจ้าปาลุด เจ้าปาลุดถอยมาประมาณสามเก้าปาลุด ปาลุดสี่ลูกเดียว อ้าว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  ตีเขาอยู่ดีๆแล้ววันนี้ตีหัวโป๊ะโป๊ะโป๊ะเขาตีคือครั้งเดียว เลยเจ้าสืบ สืบนามือวัด ถ้ายิงเข้าจะชนะเข้าไปชิงวันพรุ่งนี้ เวลาเท่าเดิมไปเซฟเซฟลูกนี้ เจ้าสืบครับเอา โอ้ ร่าแรงฟ้าผ่าวันนี้สองครั้งแล้วครับเต็กซ่า กินเข้าไปอีกครึ่งคออีกแล้ว กินเข้าไปครึ่งคอก็เยอะคายออกมาอีกแล้วกินมากผมว่ามันจะวอกใจแล้วเอาเจ้ายุทธอันนี้ก็ยิงไม่แรงนะครับนี่ลูกศิษย์ผมเอง จะยิงบอลไม่แรงแต่ไม่ยิงหลังเท้าถ้าจะเข้าจะเป็นกับรองเท้าของคนเตะไหมนี่ โอ้ เอาเอาความกดดันมาหาทีมแบ็กซ่าแล้วนะครับเอาเจ้าอันคนที่ เล่นดีครับเล่นดีครับคนนี้เล่นดียิงประตูได้ด้วย อ้าวอ้าวเจ้าอัน เจ้าอันแบกรับภาระอย่างหนักแล้วตอนนี้ ยิงเพื่อตีเสมอนะครับ โอ้ สุดยอดอยู่แล้วรองเท้าครูยุทธ สักยันต์ไว้เรียบร้อย เออเจ้าอันยิงเข้าโอ้เจ้าอันยิงนี่ลูกเดียว ลูกนี้แสงหน้าผู้รักษาประตูไปเลยนะครับลูกนี้ ยิงไปแล้วข้างละ หก เสมอกันอยู่ห้าประตูต่อห้า คนที่เจ็ดของทีมเทศบาลท่ากระทู
ทางเขายังคุณภาพดีกว่าอยู่
กิตตินะครับกิตติ
เหนียวแต่เล็กหน่อยแล้ว
กิตติจาก
ไม่รอดหรอกลูกนี้
โรงเรียนคุณสกล โอ้กินไปครึ่งคอแล้วนะครับเทศเทศเม็กซ่าสปอร์ตครับ กิตติถอยมาสามเก้า กิตติเสียเสียมา อ้าวอ้าวอ้าว มาทีนี้ละ ไม่ได้เตะแต่ได้ยิงลูกโทษลูกนี้อ้าวเจ้า นี่เจ้า
เอาใส่ประสบการณ์
แม็กซ่าครับอ้าว อย่าให้ฟ้าผ่ารอบสามนะเจ้า
สมเด็จสมการไปชี้สมเด็จ
เจ้า ถ้าเข้าชนะไปเลยคนที่เก่งเจ้าเตะตุ้ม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 ยิงเสียโก อาเจ้าจะไปหนองน้ำไม่เจ้าลอยน้ำไม่เป็นลอยน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นนะเจ้าลอยมาลอยมา อ่าก็มา